สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆชาว YouTube ทุกๆท่านนะคะเนาะสวัสดี FC ที่เบิ่งประจำทุกๆคนเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะอันในคลิปนี้ก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะเนาะสำหรับงานรอบที่2ค่ะ300กว่าไร่เนาะค่ะเนาะมื้อนี้เป็นการดันค่ะเป็นการดันปรับพื้นที่ก่อนก็จั่งสิบุกผานสามให้เพิ่นเนาะค่ะเนาะสำหรับงานปลูกแตงค่ะผู้รับ เพิ่นว่าเพิ่นมาอันเช่าปลูกแตงเพิ่นก็เลยให้มาดันให้ปรับพื้นที่ให้ค่ะประมาณ300กว่าไร่ค่ะ ในมื้อนี้เนาะค่ะเนาะมื้อแรกค่ะของงานรอบ2ค่ะเอามาเบิ่งกันค่ะมาเบิ่งกัน มาเบิ่งพลังดันกันค่ะเปรียบเทียบพลังดันระหว่างรถ4คันเนาะค่ะเนาะ3รุ่น3ค่ายมาเจอกันคือเก่าแหละค่ะในทีมงานแก๊งรถไถสายลุยของไร่ธนพรค่ะสำหรับผู้ที่เข้ามาเมืองใหม่เนาะค่ะเนาะก็บ่ทันได้เคยรู้ว่า ช่องไร่ธนพรเป็นจั่งใดกำลังมาเห็นคลิปแรกก็ติดตามรับชม ผลงานกันได้เด้อค่ะเด้อ อยู่ในช่องขวามือเข้ามาติดตามตัวหนังสือสีแดงๆนะคะกดติดตามรับชมได้ค่ะฝากผลงานในเด้อค่ะเด้อ นี่แหละค่ะรถไถค่ะเฮ็ดเกี่ยวกับรถไถรถหกล้อค่ะนี่มาเบิ่งกันเลยค่ะ สุดยอดพลังนิวค่ะสุดยอดพลังนิว สุดยอดพลัง NEW HOLLANDTT ค่ะ นี่ค่ะพื้นที่ในการดันเนาะค่ะเนาะ <coughs> รอบก่อนก็มาเฮ็ดฝั่งพุ่นให้เพิ่นค่ะพู้นฝั่งทางพุ่น นี่กลับมารอบสองก็มาเฮ็ดฝั่งนี้ค่ะ เฮ็ดฝั่งนี้แล้วก็สิเข้าไปข้ามไปในเกาะพุ่นค่ะเข้าไปเฮ็ดในกลางเกาะพุ่นอีกเนาะค่ะเนาะ JONE DEERE 65ค่ะฝั่งพุ่นค่ะ อู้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  อู้ พลังคักคือกันเด้อค่ะนั่น NEW HOLLANDTT มาเบิ่งมาเปรียบเทียบไปพร้อมๆกันในช่องไร่ธนพรได้เด้อค่ะเด้อสำหรับผู้ที่ตัดสินใจซื้อรถอยู่ ตัดสินใจบ่ถูกนั่นนะค่ะว่าสิเอารุ่นไหนจั่งไหนนี่ก็มาเบิ่งได้ค่ะ อันนี้JONE DEERE 65ค่ะ ดับค่ะ ดับคูโบต้า M8540 ค่ะ มีดับคาตีนอีกแล้วค่ะ โอ้โห อันนี้มือใหม่ค่ะ เพิ่นมาขับใหม่ค่ะ ปกติเพิ่นสิขับ NEW HOLLAND กับจอห์นเดียร์ค่ะ มีมื้อนี้แหละค่ะ เพิ่นมาขับคูโบต้าค่ะ บ่ทันได้เข้ามือเข้าตีนเข้าของปานใดเนาะค่ะเนาะ แก๊งรถไถสายลุยค่ะ แก๊งรถไถสายลุยค่ะ สี่คัน สามรุ่น สามค่ายค่ะ มาดวลกันค่ะ มาเปรียบเทียบพลังดันกันค่ะ ในมื้อนี้ค่ะ โอ้ 65 ค่ะ 65 ใช่ย่อยบ่ใช่ย่อย